สุดเขตแดนสยาม หน้าด่านผ่อนปรนไทยลาว อำเภอเขมราฐ
ใจว่าพ่อข้าววัตถุเลย นี่แล้วบ้าน เพื่อนบ้านนะของเพื่อนบ้าน
บรรยากาศตลาดลานดอกจานมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทางในว่าสินค้าตอนนี้เป็นจั่งใด
ถุงเท่าไหร่ครับเขียบหมู
โอ้ยผักนางอ่างหญ้า ผักอีหยังนี่ผักกะแยง อีหยังนี่
ผักขะเลก
ฮะผักหยังเกาะ
ผักเมก
ผักเมกบ่แม่นผักขะเล็ก
แล้วบอกว่าผักอันนั้น
ผักหยังเกาะ ผักเมก
ผักสังมี
โอ้ผักสังเมก อันนี้เด้ผักหยังนี่
อันนั้น
ผักปังค่ะ
ผักปังบ้านเจ้าเอิ้นผักปังบ่ โอ้ยบ้านข้อยก็เอิ้นผักปัง <laughs> โอ้ยเนาะอีหลาเอ้ยขายหยังแหน่นี่กี่ลอ
จีโปม
กี่ลอ
จีโปม
ฮะ
ให้เขาเอ่ยจีโปม
บ่แม่นกี่ลอ
โปม
จิโปม จิโปมกับจิโปมซั่นเนาะ
กินหน่อยเจ๊เหนียวหยอด
อันใด
นี่เนี่ยอันนี้กินหน่อยเจ๊
หน่อยเออดีนะหน่อยดีมันเบา เดี๋ยวมีหยังมีบักหอยเดือ หอยเดือแล้วก็อิหยังกบน้อยบ่หั่น กบนา โอ้ยอีหลาน้อยขายกี่ปมถุงจักบาทมื้อนี้
140 140
140 มาด มันคือแพงถึงกว่าเก่ามื้อนั้นคือจัง150
ฮะ
แม่นบ่
140
140เนาะ <laughs> เว้าสับสนให้อีนางงง <laughs> อีนางชื่อหยังก็ลืมแล้ว
ฟ้าใส
ฟ้าใส น้องฟ้าใสขายจิโปมอยู่ทางเข้านี่แหละครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน
เปิดเลื่อนด่านนี้อื่นบ่ เปิดมือนึงแล้วก็หยุดอีกสอง
คักขนาด หยุดเองบ่หรือโรงเรียนหยุดให้
วันจันทร์กับไป
เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่ไส
วันที่หนึ่ง
เข้าไส
ใต้
บ้านใต้
วันใต้ปอไหนแล้ว
ป.2
โอ้โรงเรียนบ้านใต้ป.2เนาะ นี่ล่ะน้อยแม่ค้าขายจิโปม มาขายจิโปมกับแม่ บรรยากาศตลาดมื้อนี้ครับมีสินค้า อาหารพื้นบ้านเฮาหลายอย่างหลายแนว ปลาดุกนา และอีหยังวะนี่ อีหยังนี่โอ้กบกบกบ มีปลาดุกนามีกบมีจิรอเด้อโอ้อันนี้ลืมเบิ่งคักๆนี่พี่น้อง ปูดองปูดองน้ำปลาเนี่ยเห็นเนาะ โอ้ ปูดองน้ำปลาสินค้าตลาดลานดอกจานมื้อนี้ นี่พามาเบิ่งข้างในย่างเข้ามาเริ่มตั้งแต่ ทางเข้านี่แหละครับมีปลาแห้ง อันนี้นี่พวกมักอันนั้นก็มักจะได้นี่เนาะ ชุ่มคอกินแก้ไอดีกินน้ำหวานดีครับ มะขามป้อม ถุงจักบาทล่ะครับ
5 บาทค่ะ
20 บาท มะขามป้อมถุงละ20หนังก็โอ้ย
หนังมาละร้อยค่ะ
หนังก็มัดละ100มาเด้อครับตลาดลานดอกจานนี่โอ้ยคนก็คือเงียบแท้ล่ะเฮ้อบ่ทันไปทันมาเนาะ
จ้า
มื้อวานมื้อก่อนเป็นจั่งใด คือกันกับมื้อนี้บ่
จ้าเรื่อยๆอยู่ค่ะ
บ่เออของมาเบิ่งเด้อพุ่นหวายผู้มักกินหวายก็มีเด้อครับนี่ หวายยืน หวายยืนหน่อยาวๆงามๆครับ หวายแมงนางจักจั่น นางจักจั่นเอียงอีกตัวนี้
จิโปมค่ะ
โอ้จิโปมใส่ขี้แล้ว
เอาขี่ออกแล้ว
โอ้ขี้ออกแล้วซื้อไปเลยทอดเลยพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศลานดอกจานมื้อนี้บาดหมากไม้ หมากม่วงสุกงามๆหมากส้มโอก็มี อันนี้มีหยังนี่ อิหยังตัวนี้โอ้หมากบวบหมากแตง หมากแตงหยังบุนี่ หมากแตงหมากแตงไทยเห็นบ่เขาเอิ้น
ไข่จังหินค่ะ
โอ้แตงไทยโอ้หมากสาลี่
จ้า
สาลี่กองจักบาทนี่คือกองใหญ่แท้
ที่วันนี้กองละเท่า
โอ้ตัวนี้40เนาะเฉพาะกองใหญ่ตัวนั้น20 บาท5ทับ5ฝักเนาะ
หาครับ
5ฝัก20 บาท พามาเบิ่งทางในต่อ ปลาแห้ง ปลาแห้งโอ้ ส้มขี้ปลาก็มีตัวนี้ส้มขี้ปลาว่ามันส้มไข่ปลาเนาะโอ้ส้มไข่ปลาส้มขี้ปลาก็มีร้าน ปลาแห้ง ปลาอิหยังผสมก็มีเนาะห้วยอันนี้ก็มีมาเลยตัวนี้ ผักหวาน ผักหวานก็มีแล้วครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานเฮานี่ หมักฝรั่งหรือหมักซีดา เอ้ากี่ปวมผู้ใดล่ะตายอยู่นี่ตอนนี้ มันลักออกมาใช่นี่ โอ้โห เออไป จักมาแต่ไสโอ้ยมักเข็งก็มีแล้วนี่ ไว้น้องเก่าอยู่ไสมาขายของอยู่ไสว่าแต่ละมื้อ มักหอยเดืออันนี้เป็นหอยอิหยังบ่นี่ โอ้ยหอยกระต่ายพี่น้อง หอยกระต่ายอันนั้นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดบดเห็ดบด เห็ดบดเริ่มมาแล้ว เห็ดบดมาแล้วร้านดอกจานเฮามื้อนี้ อิหยังนี่จิโปม ผักโอ้ยพุ่นหอย บรรยากาศ ก็บ่ปานใดมื้อนี้แต่ว่าก็ สินค้าก็หลายอยู่ จั่งใดก็พากันแวะมาเบิ่งมาซื้อมาหากันนะครับมาเที่ยวมาชม มาเช็คอินที่ตลาดลานดอกจานเฮาครับ
ผมไปจนใจแล้ว
ยังก่อนนี่หมูป่าหนองงัว น้องวัว
โอ้ยมันเห็ดบ่ทันหลนบ่เฮ้ย
เอาแมงหยังโอ้แมงแคงเนาะตัวนี้เนาะ แมงแคงมะละหงมะละกอสุกก็มีพุ่น
ต่อหันต่อ
อันนี้ลูกต่อลูกต่อเด้อพี่น้อง ลูกต่อ
มีน้องงัวมีหมูป่าจ้า
เดี๋ยวๆ อันเทิงๆนี่จังแม่ต่อห้างต่อ อยู่เทิงอันนี่ละต้นซ้ำชา ตลาดลานดอกจานเฮาโอ้ย
พาเก่าเหรียญเก่าเด้อคนน่ะเด้อ
นี่ บูชาพระเก่าเหรียญเก่ารับซื้อรับขาย
ซื้อนำขายนำครับคนน่ะ
ร้าน ของเก่า โอ้ยอันนี้ก็มีตัวนี้ต่างหูต่างหยังนี่ พวกกิ๊บทอพวกสร้อย พวกค้ำเงินค้ำทอง
ตั๊กแตนถุงเท่าไหร่มาตั๊ก
น้องลาแจ้วแววเห็นหยัง
80 บาทจ้า
ใส่ขี้ขี้โปมคือเก่า
ค่ะ
แตน80 บาท
ใส่แล้วก็
เขียดน้อยถุงหนึ่ง
อยากให้ทอดให้เพิ่นก็รับทอดให้เด้อนี่
เขียดเด็ดเท่าไหร่เขียดน้อย
รับทอดให้บริการทอดร้านแจ้วแวว
เขียด
นี่ละทั้ง โฮมจำสาทั้ง มาทั้งห้องน้ำโอ้ย
นี่ ผู้ใดขี้ข้านปอกข้านพา ให้เรียบร้อยถุงละ60 บาทแล้วอาหารสดอาหารปลาตามฤดูกาลครับผมอยู่ใต้โฮมคำสาไงนี่ละ ปูน เบิ่งบรรยากาศลานดอกจาน
เพิ่นรับทอด
เพราะว่า
ใส่ขี้แล้วก็ทอดโอ้ยบ่แม่นจิโปมนี่นี่
บ่ไปยืดไปสิได้เงียบเหงาครับ
เห็นแวบๆว่าแต่จิโปมบ่แม่นเด้อตั๊กแตน ตั๊กแตนก็มีตั๊กแตน ว้ายทอดกรอบๆแก้มเบียร์แซ่บเด้อพี่น้องนี่มาๆๆตลาดลานดอกจานเฮา นี่ละทั้ง มาทางห้องน้ำร้านแจ๋วแหวว คือปลานี่ยังคืองามแท้นี่ เนาะ
ปลานาง
ปลานางบ่แนวนี่
ป้านางจะปลา
โอ้ยเฉพาะงามคัก
เสี่ยมปลานาง
ถุงอร่อยจ้ามาใหม่ๆเลย
ป๊าด
ขาวดีเขาน้องงามดี
งามๆถุงละร้อย
ถุงอร่อยจ้าอันนั้นปลา
โอ้
ยังไงเนี่ย
ปลานางเฉพาะงาม
อันนี้ว่าแม่นอันนี้ปลาโขบ
ปลาโขบบ่ตัวนี้
ปลาโขบถุงเท่าไหร่
อร่อยคือกันอ่ะ
ร้อยคือกันครับ
โอ้นี่ปลาโขบเนาะ
นี่ปลาโข
โอ
บ
้
พี่ปลานางหน่อย
โอ้โอ้นี่บ่ปลานาง
งามๆพี่ โอ้ยงามเลยเนาะ
โอ้งามเนาะ
ตายฉันไม่พอแล้วมันใส่แข็ง
โอ้มาสดๆเลย
ถุงละร้อย โอ้ย
งามเลย
ใส่ขี้จิรอคือเก่า
มืออยู่นอกผมมันเห็น
อันนี้มันคือหยัง
อิหยังนี่ไม้คันเฒ่าพระฤาษี หึหัวอิหยังนี่ อู้มาหากใหญ่เอียนดอน
เพิ่น เอาไปเฮ็ดอีหยัง อุ้ย
ป๊าดเป็นยาหา
โอ้หากไม้
กเอียนดอน
หากยา
ป๊า ดหากเอียนดอนว่าซั่นหากบักใหญ่เลย
หากอิหยังก็ซื้อหากเอียนดอน
เอียนดอน
โอ
เป็น้ยา
เอาไปต้มกินบ่ครับ โอ้
โอ้ไปต้มไปดองเหล้ากินก็ได้เป็นยาว่าซั่น
เป็นไงเพื่อนยาวเลย
เอียนดอน
หากเอียน
เอวยาวได้แม่
โอ้ยเพิ่นนี่ว่ากบนาเด้อพี่น้องเด้อ
มันนี่สิบ่มีตุ่มเลย
ขอสังเกตแม่ค้าว่ากบนาสิแอวยาวๆว่าซั่น
กบมาแต่ฝั่งนั้นบ่
แม่นจ้ะแม่
กบเลี้ยงสิแอวสั้นๆว่าซั่น
แม่มาเอาถุงเหลือก็ได้แม่
โอ้ กบนาแอวยาวกบเลี้ยงแอวสั้นว่าซั่นมาสังเกตแนวใดแอวมันซั่น
ตัวใดมันสิเป็นตายืนขาวๆนี่มันสิตายบ่
กบหน้ามันสิแม่นพระมันพานั่นเผยใหญ่
มันสิตายเนาะ
อืม
ก็บ่ซื้อกัน
เพิ่นอยากได้ตัวใหญ่นี่มันจั่งสิมัน ตัวใดมันใหญ่แหน่
โอ้เขียดอีโม่บ่นี่ ป๊าดถุงจักบาทล่ะเขียดอีโม่นี่
ร้อยกับ80
100ต่อ80อืม พุ่นน่ะมีหอยจูบเห็ด ตะมนเห็ดที่นี่มันหยังก่อนมันแซง แล้วก็หมักโอ้หมักอันนี้ก็มีตัวนี้ หมักสมอ มะขามป้อม อืม ปลา
ตั้งจำป่วยบ่
ปลาสด
เด้ออันน้องอ้อยถ้ามีผู้เข้ามาโอ้ย สั่งหลายดาวเลยใกล้ๆตำลำคา
บ่จ่ายเงินข่อยบ่ข่อยกดไลค์ให้เจ้าแหม
<laughs>
ได้หลายๆคือเขาคนนี้ ให้ได้เงินหลายๆคือเขาคน
หอยเดือก็มีแต่ตัวงามๆโอ้ยพี่น้อง พุ่นน่ะ แม่งอันดวงพร้าวก็อู้ยดุกดิกๆดวงพร้าวมันขายจั่งใดน้อยเนาะ
ตกมาร้อย
กองละร้อยโอ้ยพุ่นน่ะ หอยเดือดวงบักพร้าวแมงจีโปม
หลายมันสิแสบท้อง
อือ
เสียใจตายแล้ว ถือว่าบาดเจ็บแสบนะ